Three, two, one.
โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน หรือ สมศ วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่สอง หมู่ สิบ ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนาวิชาการสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ก้าวสู่ครูมืออาชีพ เรียนรู้โลกดิจิทัล เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและทักษะชีวิตของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คือแสงสว่างแห่งปัญญา คำขวัญของโรงเรียน รักการเรียน เพียรทำดี มีคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีแสดดำ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานโดย นายไพศาล น้อยสุพรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิยภา ใจซื่อสมบูรณ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด ท่าน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ สิบ พฤศจิกายน ทั้งสิ้น ห้าร้อยสาม คน
จากการรายงานประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ ผลการประเมินซาภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะของกรรมการ มาวิเคราะห์และวางแผนดำเนินการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิม และได้เพิ่มข้อมูลตัวชี้วัดใหม่ตามที่คณะกรรมการกำหนดไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนี้ การประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ ดำเนินการพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่องทุกปี เช่น การชั่งน้ำหนัก การวัดส่วนสูงภาคเรียนละสองครั้ง การรับประทานอาหารเสริม นม ให้เด็กได้รับประทานทุกวัน การจัดอาหารกลางวันตามเมนูในไทยสคูลลันช์ การออกกำลังกาย การเคลื่อนไหว การวิ่ง การกระโดด การจัดกิจกรรมกลางแจ้ง การเล่นเครื่องเล่นสนาม การจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะ การจัดกิจกรรมแปรงฟัน และการดูแลป้องกันเฝ้าระวังความปลอดภัยจากโรคระบาด ตัวชี้วัดที่ สอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ได้พัฒนาทักษะการเขียน การวาด การสร้างสรรค์ผลงาน การจำแนกสิ่งของ การเปรียบเทียบขนาด การทำกิจกรรมการทดลอง การสนทนาโต้ตอบ การถ่ายทอดความคิด ความรู้สึกด้วยท่าทาง การเล่าเรื่อง กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน และโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ สาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ได้พัฒนาทักษะด้านการฟัง การอ่าน การพูดและการสื่อสารของเด็ก ภายใต้กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เกมการศึกษา และโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เช่น การใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร การอ่านเบื้องต้น การวาด การขีดเขียนคำ ตามลำดับขั้นพัฒนาการ ส่งผลให้เด็กกล้าพูด กล้าแสดงออก และมีความพร้อมที่จะศึกษาในระดับประถมศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่ สี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนได้จัดประสบการณ์กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมการสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาด้านอารมณ์และจิตใจ นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว ยังได้ส่งเสริมให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมการแสดงบนเวทีในวันสำคัญที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ได้แก่ กิจกรรมประกวดตัวละครสุนทรภู่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ ห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรมดังนี้ หนึ่ง การร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง การรู้จักทิ้งและเก็บขยะ สาม การรู้จักวางและเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบ สี่ การแต่งกายที่ถูกระเบียบตามกฎของโรงเรียน เช่น การแต่งกายชุดผ้าไทย ห้า การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามข้อตกลงของห้องเรียนและโรงเรียน หก การฝึกการเรียนรู้ หน้าที่ ความมีวินัย และการมีนิสัยที่ดี และ เจ็ด การรู้จักช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน ระดับชั้นประถมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเด็กปฐมวัย การจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร เช่น การใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการเขียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อาร์ ที สูงขึ้นและมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ ด้านการอ่านการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสองด้าน สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าระดับประเทศ เจ็ดจุดสี่สอง และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรทั้ง ห้า ด้านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เช่น กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งการเสริมแรงเพื่อสร้างและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ระดับดีขึ้นไปเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมอย่างต่อเนื่อง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จากผลการดำเนินงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ในระดับ เอ และสรุปผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานและผลการประเมินตนเอง จัดทำแบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม พี แอล ซี มีการกำหนดปฏิทินการนิเทศภายในและมีการนิเทศรายบุคคล จัดทำเว็บไซต์เป็นระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ครูทุกคนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และสื่อในการเรียนรู้ มีการบันทึกการใช้สื่อเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีทะเบียนสื่อแหล่งเรียนรู้ภายในและนอกสถานศึกษา มีแผนงานมาตรการรักษาความปลอดภัย จัดทำรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็งอุทิศ บริหารสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบบ้านคลองโมเดล จากการบริหารงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice การนิเทศภายในโรงเรียน รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว ตามหลักเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลระดับดีเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง โครงการสะอาดปลอดภัยในสถานศึกษา และผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น และผู้บริหารต้นแบบด้านการสร้างแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ เป็นต้น มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แปด กลุ่มสาระ หลักสูตรต้านทุจริต ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกกับการเรียน และครูได้รับการนิเทศติดตามการสอนอย่างต่อเนื่อง ครูมีการประเมินหลักสูตรและแผนการเรียนรู้เพื่อประสิทธิภาพในกระบวนการเรียนรู้ มีการจัดทำแบบแสดงผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อติดตามและพัฒนาการเรียนของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมสำหรับตัวชี้วัด มีการดำเนินการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแนะแนวการศึกษาต่อและส่งต่อผู้เรียนให้ได้ศึกษาต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนในการรายงานข้อมูลของผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับการติดตามผลผู้จบหลักสูตร ตามสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพ ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมนำมาขยายผลอย่างต่อเนื่อง มีผลงานเชิงประจักษ์จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ มีความตระหนักและให้ความสำคัญกับการรับนโยบายต่างๆ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติจริง ดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาบุคลากรและผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความพร้อมและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพต่อไป
จากการพัฒนาสถานศึกษาตามกรอบนโยบายของสถานศึกษา โรงเรียนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ สามารถสื่อสารภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อย สอง ภาษาขึ้นไป ครูและนักเรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการมุ่งมั่น มีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับการยอมรับและมีผลงานที่หลากหลาย ประกอบด้วย ได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเลิศ ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัย ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาประถมวัยในระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม การพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอเบค Content Center ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท ผู้สร้างเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ